วอร์แคนกันต่อครับกับแคลนเดิม รอบนี้เขาขอโนโปร่งเปลี่ยนด่านนะฮะ เจ็บช้ำ
เซนสตอ
เจ็บช้ำกับลูกโป่ง
เจ็บช้ำและกำใจ
นนเข้าไปนน
นนไปแล้วครับจังหวะนี้ยังไง
ปวดไฟและกำตูด
ตัวหนึ่ง
ยาวมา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 ไอสัตว์ยาวมาไอสัตว์
ยาวตายยาวเยอะยาวเยอะยาวเยอะพี่
ยาวอีกตัวนึงอยู่บ้านสองตัว
อยู่บ้านอยู่บ้านหมดเลย
บ้านบ้าน
อยู่บ้านหมดเลย
ไอ้เหี้ยมึงดักอย่างนี้กูก็ไม่ได้
เอ้าเหี้ยแอบอยู่ ไอ้สัตว์กูเฟลเหี้ยแอบอยู่
บ้านบนบน
โอ้ยเหี้ยแม่งเสือกเฟิร์ส
นาน
อยู่ไหนวะโซนเอหมดเลยอะ
บ้านหนึ่งวิ่งเข้าโซนเอตัวหนึ่ง
จริงน่าจะมีบน
ถ้ากูนั่งตรงเนี้ยไอ้เหี้ยตรงรูนั้นเห็นบ่วะเห็นหัวกูวะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นถอยหลังให้ชิดแค่นั้นแหละ
ท่านส่องใต้มันจะมีรูใต้ไอ้ประตูอะส่องได้
ยืนส่องดิเออขยับซ้ายไปดิ
ไอ้กูไม่เห็นว่าโน้ตบุ๊กแม่งเล็ก
นั่นหน้าเนี่ยรูหีแตกเนี่ยมึงเห็นไหมหน้ารูเส้นขาวๆถ้ามีเหี้ยดำๆแยบๆมาแสดงว่ามาแล้วแหละ
กูว่าเล่นโซนนู้นแล้วอะ
ล็อกขาโพ่ง
มาไอ้สัตว์
ตัวไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปด้านหน้าไม่ทันละ เอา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 กด F ด้วยเฮีย ทำอะไรรีบทำอย่ารอให้มันบีบอย่ารอให้มันบีบ อยู่เออเดี๋ยว
มึงจะไปไหนไอ้เหี้ย
ล่าล่าอย่ารอให้มันบีบล่าออกไปข้างนอกหาให้เจอ
จำเถอะ
เหี้ยหน้าเด้งไอ้หนัง
ไอ้เหี้ยควัน
เด้งหา
ควันนี่ดูปลาควัน
ขอรักโลก
ไอ้เหี้ยปลาควันกู้ไม่ได้นะ
ฮะ ปลาควันดำ
ขอรักโลกไป
ผีบ้านนะไอ้ควาย
หลักสูตรไหนวะเนี่ย
ผมไม่มองปลาไปตั้งตุบชูไอ้เหี้ยไม่เสียควันดำ
ทีหลังทีหลังเอาซิก้ามาให้กูพีนะไอ้หน้าเหี้ย
ปลาควันดำเฮ้ยใครหลุดวะเนี่ย
โน่พี่แบงค์เล็งไว้นะจะได้ไปต่อ
เป็นไรเลย
มีแฮก
ไม่ไปแล้ว
ยึดไม่ยาวมาไอ้สัตว์
ไม่ไปแล้ว
มาประชิดเหรอชิดยังประชิดยัง
ได้แล้วได้แล้ว
โดนระเบิดตาย
โดนตาย
มีตัวมีตัว
อ่าผมปาต่อ
บนตัว
ผ่านปอ
ไปแล้ว
โดดกลางล่างหน่อย
เน้นรับนะเน้นรับหน่อยนะท่านไปไหนอะ
กลางตายตัว
อยู่บนตัว
โอ้ยเฮีย
ไม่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 
อยู่บนริมซ้ายเลย
โอ้ยแม่ใครแก้วะ
กลางกลางตัวนึงกลางลูก
โอ้บนซากบนซากโดนสไนไม่ตาย
ล็อกไว้ดิล็อกไว้ดิล็อกดิล็อกดิ
แม่ลูกไอ้ช่างหยาบระวังหลังรถหลังรถไม่มีเคลียร์
กลางสองตัว
บนซากแล้วแม่งนนกว่าจะยิงตาย
เอ้าเฮียมันเจ็บแล้วเจ็บแล้วเออยังไงตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยหน้ากลางหน้ากลางหน้ากลาง
กลางตัวเดียวหน้ากลางตัวเดียวหน้ากลางตัวไม่เต็มหน้ากลางตัวไม่เต็ม
ตายตาย
หน้ายาว
อยู่บ้าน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 
บ้านขึ้นบ้านไกล
ไปเอามันไปเอามันเออเย็ดแม่ช้างเย็ด ไปดูในคลิปเลยสัตว์ตามคลิปไปเลย
นี่ทีมใครทีมกัน
ปาระเบิดติดข้างบน
ไปแบงค์เล็งไว้พี่ตามระเบียบ
กลับทาง
เข้ามาพ่อมึงอะ
เอามาพี่ไว้
แบงค์เล็งไว้หน่ะ
โอ้โหเหี้ยเต็มในบ้านเต็มเลยสัตว์ในบ้านเต็มเลยเหี้ย
บนมีตัวนน
เฟิร์สยิงหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เฮีย
ทักษิณอยู่
อ้าวเฮียตกเอาแล้วไง
ไอ้เฮียวิ่งวิ่งกลับเป็นหางว่าวเลยเฟิร์สถือปืนไอ้เฮียไอ้เฟิร์สมึงทำเฮียอะไรเนี่ยเออ
มันยัดมันเออยัดมันหมดหมดหมดแผงหมดแผง
เราไม่
ตัวท้ายตัวท้ายอยู่
เราไม่
ที่นั่งอ่ะ
เราไม่ครับ
เหลาดิเหลาดิโถ
ใครยิงอ่ะ
น้องปอนทั้งพี่เฟิร์สนี่แหละ
ไอ้เฟิร์สยังไม่โบยมันวะ
โอ้โหโอ้
ปาก
เต็มปากเลยพี่เฟิร์ส
ไปแบงค์เล็งไว้เหมือนเดิม
เอ้า เหี้ยกูก็จะโดดไปก็จะโดด
ยาวไวครับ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 
เข้าแล้วเข้าแล้วพี่
ไอ้เฮียมาตัว
เจ็บนนมีตัวโดนระเบิด
ไหนวะ
เราเหลือสิบสี่เราเหลือบ้านไอ้เหี้ยพกบอม
ระเบิดที่
มีพกมีพกบอมด้วย
ใช่เหรอ
ไม่ไม่พกไม่พกก็ฟาร์มาร์นั่นแหละเออ
ระเบิด
น่าจะฟาร์มาร์เนี่ยฟาร์มาร์
ได้ไงไม่มี ไม่มี
เออ
ไหนใครทำเพื่อนกูเอ้ยเดี๋ยวเอาปืนแม่งมายิงดีไหมเนี่ย
อย่านะเดี๋ยวมึงปลดปล่อยสวัสดิการนะเดี๋ยวมึงนะ
พี่แค่สองวินเอง
เจ็บแล้วเหี้ยเจ็บแล้ว เอ้าแล้วมันมายัดกูช้างเย็ดเอ้ย
เอามาให้พี่
พี่เฟิร์ส
เพื่อนวิ่งเข้ามาดีเพื่อนวิ่งเข้ามาดีเพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะ
พี่เฟิร์สวาร์ปพี่เฟิร์สวาร์ป
มันสู้ไม่ได้งัดฟาร์มาร์ททองเอ้ยมาฟาร์มาร์ทบอม
เฮ้ยมาแล้วเอามาแล้ว
ไอเด็กเปรต
เล่นได้ก็มาก็ต้องเล่นบ้างนี่โอ้โหยังสวยอ่ะ
ของหลายๆสัตว์วิ่งไม้หน้าเหี้ย
ทุกคำทุกประโยคต้องมีคำหยาบหนึ่งคำผสมอยู่นะฮะ
กาวเข้าตาย
มีอีกตัวมีอีกตัวมันจะเข้าอีกตัว
ปอระวังนะมึงปอระวังนะมึง
ฐานพี่ฐานฐานมันเลยฐานมันเลย
แอบอยู่แตก
หน้าบ้านอะ
รถไม่มี
ตัวระเบิดโคตรซาก
ตัดมอบตัวซะตำรวจล้อมไปหมดแล้วพวกเหี้ย
แบงค์ยืมหน่อย
จะได้กลายเป็นเบาไอ้สัตว์
เนี่ยแหละตำรวจได้ล้อมไปหมดแล้ว
เนียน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 
โอ้ฟ้า
บอมพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์
ไปเดี๋ยวกูดันให้
กูพร้อมจะระเบิดยัดมาแล้ว
ซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัว
เอ้ยไอ้เหี้ยไม่ตาย
ขวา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 เนียน
ยัดแม่ตามคลิปไป
ตำรวจได้ล้อมไปหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยกูแหลกว่ะแป๊ม
เฟิร์สเน็ตมึงเน่าหีแตกอะ
โนโป่งกูต้องเล่นปืนเลย
ฮัลโหล test test เตียง test test
เว้ย
ได้ได้แล้ว
แป๊บมาแป๊บแป๊บบอลแป๊บมาแล้ว
ขอเปลี่ยนปืนบ้างแล้วกัน ขอไปเล่นปืนที่ตัวเองถนัดดีกว่า
ปืนอะไรวะ
เอ็ม สี่ พันผ้า
อ่า
เย็ดเคของจริง
ไม่มีคิดแล้วอ่ะ
เย็ดแม่แล้วมึงปิดที่ให้พ่อมึงบิณฑบาตด้วย
เขาบอกไอ้นี่ไงทีมเขาก็หลุด น่าจะเหลือเจ็ดเจ็ด
ใครหลุดนะ
ไอโน่โน่โน่ฝั่งเราไปลาว
ทีมมันก็หลุด ทีมเราก็หลุด
อ๋อเออเออเออขอโทษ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 ถ้าดูคลิปแล้วอย่าอย่าเพิ่งใจร้อนตอนฟังคำแรกฟังคำหลังกูเถอะกูขอโทษ
ยังไม่ได้อัดไอ้สัส
ตอนนี้ไม่ได้อ่านแบบเนี้ย
ยังไม่ได้อัดก็เดี๋ยวเข้าไปใน game แล้วค่อยอัด
อ๋อ
เมื่อกี้เรากันแล้วนะพี่
นี่บุกไงสัตว์
แยกเหรอแยกกันเหรอ
กี่กันหรือผมก็ไม่รู้
ไม่เมื่อกี้
เอาเมื่อกี้เมื่อกี้เรากันเหรอไอ้เหี้ยกูนึกว่าเราเป็นโจรเลยสัตว์
เรา เมื่อกี้เราบุก
เอ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่นี่เราอัดอยู่นี่หว่ากูหลอน
อยู่ไงพี่
เราต้องอัดอยู่ดิพี่เพราะเมื่อกี้เราเล่นไปแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูหลอนไอ้สัส
ก็ผมบอกแล้วว่า
ใช่ใช่
เอ้าเออเออดีดีดีรู้ story มันไปแล้ว
เฮ้ยอย่ามาแย่งมุมฉัน
ดันสวนไม่ดีที่
ใคร กูทับมุมเหรอ
หน้าเด้ง
มันมา
เจ็ดสองนั่นน่ะ
หน้ากายตัวนึงหน้ากลางมีตัวนึง
พี่ไปบนเยอะ
ไอ้เหี้ยโอ้โหไม่คุ้มเลยตัวนี้ไม่คุ้มตัวนี้ไม่คุ้มเฟิร์สตัวนี้ไม่คุ้ม
เชื่อมยัดมาอยู่เชื่อมยัดมาอยู่เชื่อมเออยัดแม่
อยู่ทางหน้าบีหน้าบีกลางเอาไอ้เหี้ยอยู่ทางบีตรง
เปิดตัวเปิดตัวเปิดตัวไอ้สัตว์หน้ากากหลุดแล้วเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
ตายโหแม่งเจ็บสัตว์อะ
อยู่ตรงบีอยู่ตรงบีอยู่ตรงบีอยู่โซนบี
คนหนึ่งวางเอไปเลยเพื่อนล่าแล้ว
ตกใจเฮีย
เอาไว้ตายเอาไว้ตายยัดไม่
เอาให้ตาย
อยู่นี่แต่
เรียบร้อยสัตว์
ถือปืนก็ด้วยนะครับ
สี่พันผ้าเนี่ยเอาผ้าไปพันศพเลยเนี่ยสัตว์
ปืนถนัดอันนี้ถนัดจริง
เอ้ยมายาวดิเฮียเดี๋ยวมันดันสวนมามายาวกูดิ
ไอ้กูไปกูไป
มามามายัดระเบิดให้กูด้วยเฮียกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
ล่างดันเหรอ
เข้าไหวแล้วนะพี่
เฮ้ยไอ้ท่านทำไมมันโล่งอย่างวะ
เออยู่เอเทียบ
เหี้ย เย็ดแม่
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยหลังกู
โล่งเหรอไอ้สัตว์
อู้เจ็บสัตว์
อยู่เชื่อมกลางเชื่อมเอ
โอ้ยปาระเบิดไปดิปาระเบิดดิ
ไม่ทันแล้วพี่โดนตกไอ้เหี้ยเดินตกไอ้สัตว์
เอสองตัวเอเอสอง
เรียบร้อย
น้องแก๊งตัวหนึ่งพี่ท่าน
สองตัวเลยเมื่อกี้
มาดิมึงได้กุ้งกิ้งมุ้งมิ้งแน่เลยสัตว์ เย็ดแม่มุ้งมิ้งเลยเนี่ยมุ้งโป๊ะเลยเนี่ยยัดเข้
มุมโป๊ะ
โป๊ะแล้วก็หวานมุ้งมิ้งเลย
อืมแง่ เปลี่ยนปืนดีกว่า What the fuck
แม่ดันกลางดีกว่าวะดันกลางดีกว่าวะเอาดินปืนไม่ได้แต่สัตว์
หัวแตก
ดันมาหาพ่อมึงหน้า
หัวแตกอะหัวแตก
แตกเลย
หัวแต
แม่ยัดแม่
ไม่ต้องมึงไม่ต้อง
บนวายท่านบนวาย ท่านบนวายตัว
เอาเชี่ยบนบนวายตัวนึงบนบนห้องบนห้องตัวเดียวตัวเดียว
สองปีนะพี่
ยิงโดนไม่เดียวใช่
นี่พี่ซันโอ้ยช่วย
ตายหมดหมดหมดแผงไอ้แม่งหมดแผงเหมาซีพีแม่งเลยเนี่ย
พอแตก
อยู่ไหนกูวะกูหาไม่เจอ
เอาไปพันศพไปสัตว์
ตามในคลิปไป
เอาไปพันศพนะจุ๊บจุ๊บ
โคตรเกลียดเลยสัตว์ไอ้ยิ้ม
ด่านนี้ถ้าเราไม่ดันแบบไวๆหน่อยแม่งก็ดันสวน
มันต้องทะลวงอ่ะ
นี่เอาไปพีในบ้านไฟสัตว์ แม่งเมื่อกี้เอาควันดำให้กูดม
เออดันมาตัวดันมาตัว ตาย
โอ้โหแย่งกันยิงขนาดนี้
โดนระเบิดเยอะโดนระเบิดเยอะ
บนวายเคลียร์ บนวายเคลียร์ล่างวายเคลียร์
หน้าห้องแดงหน้าห้องแดง
ระวังระเบิด
ระเบิด
ผมมีผมมีหน้าที่มาวางครับ
ห้องแดงห้องแดงตัว
ตายยัดแม่อยู่ในบัมเอ
นั่นไง
พี่ซัน
มึงจะโดดไปไหนสัตว์มึงจะโดดไปไหน
มีหน้าที่มาวาง
มัน
ไอ้เหี้ยกูหาก
ลางมากลางมา
เกือบเล็กเกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึง
เอื้อ
เอาเชี่ยออกห้องกันหมดเลย
รีฉายารีฉายา
อาเลหี
ห้องแดงมันก็มันจะตาย
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
ไปสัตว์ไปตบซุยเลยเฮียตบถกแล้วก็ซุยเลยสัตว์ไปเร็วไปเร็วไป
อยู่นี่นี่ไง
เชื่อม
นี่ไงอยู่นี่ไงนี่ไงอยู่นี่ไงนี่ไงนี่ไงเชื่อมไงเชื่อมอยู่ไหนวะหาไม่เจอสัตว์หาย ไอ้หาดเอ้ยกูเห็นแล้วนะไอ้เหี้ยแต่หาย
ดูปีดูปา
บนตัว
แม่ห้องวายไม่ดันเลยสัตว์
บนวายตัวหนึ่งล่างวายลงไปล่างวายแล้วมั้งท่าน
เออซอย
เรียกว่าล่างจริง
เออเจ็บห้องวายเจ็บห้องวายเจ็บห้องวายเจ็บห้องล่างห้องวายอ่ะล่างห้องวาย
ตายแล้ว
ช่วยด้วยพี่ตายแล้ว
ไหนเข้าที่วางบีตัวนึง
ที่วางบีตัวนึง เฮ้ยที่วางบีตัวนึงเฮ้ย
เอตัวเดียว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 
เหล่าวะ
ที่วางบีที่วางบีที่วางบี
เหล่าไหมเหล่า
แล้วครับโบยโบยโบย
แทงเท่านั้นแทงเท่านั้น
โบยโบยโบย
นะใครยิงใครออกใครนะ
ยี่เฟิร์สทิ้งปืนเลย เชื่อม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 อยู่เชื่อมอยู่เชื่อม
เปิดเนต
ทางเข้าบีทางเข้าบีทางเข้าบีอยู่ทางเข้าบีไอ้สัตว์
ปลาไปดูปลา
ไอ้เหี้ยมึงวิ่งไปไหนของมึงเนี่ยหนังอินเดียกูได้ไง ไอ้ช้างอึบมานี่
ทางอึบช้าง
ไอ้สัตว์
แม่อึบเลยมาจุดบอมแล้วมาจุดบอมแล้วเพื่อนมาจุดบอมแล้ว
เอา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 ทำเหี้ยเนี่ย
กูสานั่งดูไอ้สัตว์
โดดไปจ้วงมันโดดไปจ้วงมันโดดไปจ้วงมันดิ โดดไปจ้วงมันดิเอาดิเออ
ไม่มันยิงไม่โดนว่า
เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูกูสานั่งดูมันทำอะไรกัน
โอเคเจอกันคลิปหน้าครับเฮ้ยเราสลับฝั่งกันเรียบร้อยใช่ป่ะ
เรียบร้อยแล้ว
คลิปนี้ไม่โคตรเร็วสิบสามนาที มึงจะรีบเลยกันนะ
โป่งเร็วไงเฮีย